ธรรมะก่อนนอน การสร้างสมบัติ3มนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มนุษยสมบัติ ความสมบูรณ์แห่งชีวิตปัจจุบัน การปรับจิตและกาย
พักกาย พักใจ และเปลี่ยนค่ำคืนนี้ให้เป็นการตื่นรู้ด้วยปัญญา ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Budhaพุทธะธรรมะก่อนนอน และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังธรรมะ ที่จะพาคุณสู่ความสงบที่แท้จริงในทุกค่ำคืนนะคะ สาธุ
ขอทุกท่าน เอนกายลงอย่างสงบ หรือจะนั่งในท่าที่สบายที่สุด ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า กำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก น้อมนำจิตให้รับรู้ว่าใน2 ชั่วโมงนี้ เราจะสร้างปัญญาและความเข้าใจ เพื่อให้การเดินทางของชีวิตเรานั้นเป็นไปอย่างมีจุดหมาย มนุษยสมบัติ พื้นฐานที่สำคัญที่สุด สมบัติแรกที่สำคัญที่สุดที่เราต้องสร้างและรักษาไว้ คือ มนุษยสมบัติ การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งนัก เพราะเรามีศักยภาพในการสร้างกุศล และบรรลุธรรมได้ มนุษยสมบัติหมายถึงความเพียบพร้อมแห่งชีวิตในระดับโลกียะ ทางโลก ที่เอื้อต่อการทำความดี มนุษยสมบัติ8ประการที่ควรสร้าง และรักษาให้มั่นคงได้แก่ รูปงามผิวงาม เกิดจากการรักษาศีล และความไม่โกรธเคืองใครในอดีตชาติ มีทรัพย์สมบัติมาก เกิดจากการให้ทานด้วยเจตนาบริสุทธิ์ มีชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ เกิดจากการทำบุญด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน มีบริวารหรือมิตรดี เกิดจากการพูดจาอ่อนหวาน ไม่ยุยงให้ใครแตกแยก มีสติปัญญาดี ความรู้ดี เกิดจากการใคร่ครวญธรรม การฟังธรรมอย่างตั้งใจ มีสุขภาพแข็งแรง เกิดจากการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น มีอายุยืนยาว เกิดจากการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และการช่วยชีวิตสัตว์ มีอิสระในการทำความดี เกิดจากการตั้งใจมั่นในการรักษาศีลห้าไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ทานมัยและศีลมัย รากฐานของมนุษยสมบัติ หลักการสร้างมนุษยสมบัติที่ง่ายและสำคัญที่สุด คือทาน การให้ และศีล การรักษาความประพฤติ ทาน จงฝึกให้เป็นผู้มีใจกว้าง การให้ทานไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองเสมอไป การให้รอยยิ้ม การให้อภัย การให้กำลังใจ การให้ธรรมะ ล้วนเป็นทานที่ทำให้จิตเราเบาสบาย ทานที่บริสุทธิ์ต้องประกอบด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ ศีลห้า ศีลคือรั้วของกุศล หากเราตั้งใจมั่นที่จะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นด้วยกายและวาจา ชีวิตของเราจะสงบเย็น ทุกครั้งที่เราตั้งใจรักษาศีล จิตของเราจะสว่างไสว และความสงบนี้เอง คือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ เว้นจังหวะ1 นาที ให้ผู้ฟังสำรวมจิตอยู่กับศีลห้า สวรรค์สมบัติ ผลแห่งสมาธิ และพรหมวิหารสี่ สวรรค์สมบัติ พรหมวิหารสี่ นี่คือคุณธรรมที่สำคัญที่สุดในการเข้าถึงสวรรค์ เมตตา ความรัก ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นอย่างไม่มีขอบเขต จงแผ่เมตตาไปให้ทั่ว เริ่มจากตัวเอง ไปยังคนที่เรารัก และไปยังคนที่เรารู้สึกเฉยๆ จนกระทั่งแผ่ไปยังศัตรู นำฝึกแผ่เมตตาเบาๆ 5 นาที กรุณา ความสงสาร ความปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี การละความอิจฉาริษยา อุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่เกิดดับ เพราะเห็นว่าสรรพสิ่งเป็นไปตามกรรมของใครของมัน เรามีหน้าที่เพียงช่วยเหลือตามเหตุปัจจัย แต่ไม่เข้าไปแบกความทุกข์ของเขาไว้ การเจริญสมถะ กำลังแห่งสมาธิเพื่อความสุขทิพย์ สวรรค์สมบัติ หรือแม้แต่พรหมโลก อาศัยกำลังของสมาธิ สมถกรรมฐาน เป็นเสบียง เมื่อเราฝึกสติจนจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เอกัคคตา เราจะเข้าถึงฌานอันเป็นความสุขที่ละเอียดอ่อน เป็นความสงบที่แท้จริงที่โลกไม่อาจให้ได้
หากเราตั้งใจฝึกสมาธิก่อนนอนทุกคืน อย่างน้อย 10-20 นาที จิตของเราจะคุ้นเคยกับความสงบ เมื่อเราละโลกนี้ไป จิตที่เคยชินกับความสงบนี้ ย่อมนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดี อาจเป็นสวรรค์ชั้นกามาพจร หรือพรหมโลกที่ละเอียดกว่า นี่คือทุนชีวิตที่เรากำลังสะสมในค่ำคืนนี้ นิพพานสมบัติ การดับสนิทแห่งกิเลส วิปัสสนาญาณิก ผู้เล่า มาถึงจุดหมายสูงสุด นิพพานสมบัติ นิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่คือภาวะ ภาวะที่ดับสนิท ซึ่งความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นความสุขสูงสุดที่เกิดจากการหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิดดับ วัฏฏะสงสาร การเดินทางสู่พระนิพพาน ต้องอาศัยปัญญานำหน้า วิปัสสนาญาณิก คือการเจริญอริยมรรคมีองค์8ที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวใจ จงพิจารณาความจริง3ประการ ไตรลักษณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเราเองในขณะนี้ อนิจจัง ไม่เที่ยง
ลมหายใจเข้าแล้วออก เวทนาเกิดขึ้นแล้วดับไป ทุกความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดคงที่ ทุกขัง เป็นทุกข์ การที่สิ่งไม่เที่ยง ต้องทนอยู่ ต้องแปรปรวน คือสภาวะแห่งทุกข์ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ร่างกายนี้ ความคิดนี้ ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เรามิอาจบังคับให้มันคงอยู่ได้ การเห็นแจ้งความจริงนี้ซ้ำๆ จนจิตเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่ของฉัน นี่ตัวฉัน คือการเดินบนเส้นทางสู่พระนิพพาน คือการสร้างปัญญาใหม่ อันเป็นสมบัติที่ไม่มีวันสูญหาย การประมวลสมบัติทั้งสามในชีวิตประจำวัน สมบัติทั้งสาม มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แท้จริงแล้วไม่ได้แยกกัน แต่เป็นลำดับขั้นของการฝึกฝนจิต มนุษย์สมบัติ คือศีล ทำให้เรามีชีวิตที่ดีงาม มีโอกาสทำความดี สวรรค์สมบัติ คือทาน และสมาธิ ทำให้จิตใจเราอิ่มเอิบ มีความสุขทิพย์ นิพพานสมบัติ คือปัญญา ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวร จงน้อมนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติในทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาด้วยศีลที่บริสุทธิ์ ใช้ชีวิตด้วยทานและเมตตา และฝึกจิตให้นอนหลับด้วยสติ และปัญญา เพื่อให้ทุกขณะของการเดินทางของเรานั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยเสบียงบุญอันประเสริฐ ขอให้ทุกท่านจงหลับอย่างมีสติ มีจิตที่ปล่อยวาง เบาสบายจากกองทุกข์ และขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้กระทำ จงเป็นเครื่องนำทางให้ทุกท่าน เข้าถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ได้โดยง่ายเทอญ สาธุ
เราได้พิจารณาถึงมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติในเชิงหลักการไปแล้ว คราวนี้เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิพพานสมบัติ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของพุทธศาสนา การเจริญสติปัฏฐานสี่และพลังแห่งสัมมาทิฏฐิจากสวรรค์สู่ทางเอก ทบทวนและเชื่อมโยงสู่ทางสายเอก เมื่อสักครู่เราได้สร้างความเข้าใจในมนุษยสมบัติด้วยศีล และสวรรค์สมบัติด้วยทานและสมาธิแล้ว แต่สังสารวัฏยังคงหมุนต่อไป ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด ความทุกข์ย่อมตามมาเป็นเงา ดังนั้นผู้มีปัญญาย่อมไม่หยุดอยู่แค่เพียงสวรรค์ แต่จะมุ่งสู่นิพพานสมบัติ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า มีทางเดียวที่นำไปสู่การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง นั่นคือ สติปัฏฐานสี่ คือการตั้งสติกำหนดรู้ฐานทั้งสี่ นี่คือทางสายเอกสู่ความหลุดพ้น สติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การดูกาย ฐานแรกที่เราต้องเริ่มเจริญคือการพิจารณากายในกาย คือการมีสติอยู่กับร่างกายในอิริยาบถต่างๆ และการทำงานของธาตุขันธ์ การเฝ้าดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ขณะที่ท่านนอนฟังอยู่ จงนำจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าออกช้าๆ 5 ครั้ง ไม่ต้องบังคับ เพียงแค่รู้ว่าลมกำลังยาว หรือกำลังสั้น ลมนี้เป็นเพียงรูป เป็นเพียงธาตุ ไม่ใช่เรา หรือของเรา การรู้ชัดในอิริยาบถย่อย แม้แต่ความรู้สึกที่ปลายนิ้ว การเคลื่อนไหวของเปลือกตา ความตึงของร่างกายที่สัมผัสกับพื้น ให้สติเข้าไปรับรู้
การรู้เช่นนี้ คือการค่อยๆแยกผู้รู้ คือจิต ออกจากสิ่งที่ถูกรู้ คือกาย เมื่อเห็นว่ากายเป็นเพียงก้อนธาตุที่ต้องเปลี่ยนแปลง ความยึดมั่นในรูปกายก็จะค่อยๆคลายลง สติปัฏฐานสี่ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน และ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ฐานที่สอง คือเวทนานุปัสสนา คือการกำหนดรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจ เวทนาสาม สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย เมื่อมีสุข ให้รู้ว่าสุขนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และกำลังจะดับไป เมื่อมีทุกข์ ให้รู้ว่าทุกข์นั้นเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป เราไม่ได้เป็นเจ้าของความสุข และไม่ได้เป็นเจ้าของความทุกข์ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ฐานที่สามคือจิตตานุปัสสนา คือการดูจิต จิตของเราเป็นอย่างไรในขณะนี้ จิตมีราคะ คือความกำหนัด จิตมีโทสะ คือความขุ่นเคือง หรือจิตสงบผ่องใส รู้ทันจิต เมื่อใดที่จิตคิดฟุ้งซ่านถึงอดีต หรืออนาคต ให้รู้ทันว่าจิตกำลังคิด แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจ อย่าตามความคิด การรู้ทันความคิด คือการที่เราเริ่มเป็นนายของจิต ไม่ใช่เป็นทาสของอารมณ์ การฝึกเช่นนี้ คือการสั่งสมกำลังปัญญา เพื่อทำลายอวิชชา อันเป็นเชื้อเพลิงของสังสารวัฏ สาธุ
สัมมาทิฏฐิ ปัญญาในการทำลายกำแพง การปฏิบัติสติปัฏฐานสี่จะก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบอันเป็นประธานของมรรค เพราะสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาที่ช่วยให้เราแยกแยะความจริงกับความหลง สัมมาทิฏฐิมีสองระดับ โลกีสัมมาทิฏฐิ และโลกุตระสัมมาทิฏฐิ โลกีสัมมาทิฏฐิ ระดับโลก คือความเห็นชอบในหลักการ เชื่อในกรรมและผลของกรรม ทำดี ได้ดี ทำชั่ว ได้ชั่ว มีจริง เชื่อในผู้ปฏิบัติธรรมที่บริสุทธิ์ สัมมาทิฏฐิระดับนี้เองที่นำเราไปสู่มนุษย์สมบัติ และสวรรค์สมบัติ โลกุตระสัมมาทิฏฐิ ระดับธรรม คือความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ คือความรู้ว่า ชีวิตนี้คือทุกข์ ไม่สามารถทนอยู่ได้ตลอดไป เหตุแห่งทุกข์คือตัณหา คือความอยาก การดับทุกข์คือนิพพาน หนทางดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปด การน้อมนำจิตให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ คือการที่เราค่อยๆทำลายกำแพง ที่กั้นขวางเราออกจากพระนิพพาน เมื่อใดที่ปัญญาเห็นแจ้งความจริงนี้ การเดินทางสู่ความหลุดพ้น ก็จะเริ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
ฐานสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนา การพิจารณาธรรมในธรรม เป็นฐานที่ละเอียดที่สุด คือการเฝ้าดูสภาวะธรรม หรือกิเลสที่เกิดขึ้นในใจของเรา การรู้ทันนิวรณ์ห้า ความง่วงเหงาหานอน ความคิดอยากได้ ความคิดขุ่นเคือง ความฟุ้งซ่าน และความสงสัยในธรรม เมื่อใดที่นิวรณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ให้รู้ทันว่า นี้คือเครื่องกั้นการทำความดี ให้ใช้ปัญญาพิจารณาว่า มันไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเรา และปล่อยวางมันไป อริยสัจสี่ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเกิดความทุกข์ใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้ลองใช้หลักอริยสัจสี่พิจารณา นี้คือทุกข์ เหตุเกิดจากอะไร อาจเกิดจากความยึดมั่น หากดับเหตุนี้ได้ ทุกข์จะดับ การฝึกพิจารณาเช่นนี้บ่อยๆ คือการซึมซับนิพพานสมบัติเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา การประมวลธรรมและจบลงด้วยความสงบ การสร้างเสบียงสามในชีวิตประจำวัน บุญญกิริยาวัตถุสาม
โดยสรุป สมบัติทั้งสามที่เราพิจารณากันมาตลอด2 ชั่วโมงนี้ ล้วนสร้างได้ด้วยบุญกิริยาวัตถุสามหรือหลักการทำบุญสามอย่าง ที่เราทุกคนสามารถทำได้ในทุกขณะจิต ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ เป็นเสบียงหลักของมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติ จงให้ทานด้วยความยินดี แม้เพียงน้ำหนึ่งแก้ว หรือรอยยิ้มหนึ่งรอย ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล เป็นรากฐานของมนุษย์สมบัติ การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ คือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข และเป็นปัจจัยนำไปสู่สมาธิ ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คือการฝึกจิตให้สงบ สมถะ และฝึกปัญญาให้เห็นแจ้ง วิปัสสนา แม้เพียงการหายใจเข้าออกด้วยสติก่อนนอน ก็คือการสร้างภาวนาใหม่แล้ว ขอให้ทุกท่านตระหนักว่า บุญที่ทำด้วยการภาวนา หรือสติปัญญานั้น เป็นบุญที่ละเอียดที่สุด เป็นเสบียงที่หนักแน่นที่สุด และเป็นเครื่องนำทางที่แน่นอนที่สุดสู่ความหลุดพ้น การเดินทางของชีวิตเรายังไม่สิ้นสุด แต่เรามีเข็มทิศและเสบียงพร้อมแล้ว ขอให้เราดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท สร้างสมมนุษย์สมบัติเพื่อชีวิตที่ดีงามในปัจจุบัน สร้างสมสวรรค์สมบัติเพื่อความสุขในภพหน้า และมุ่งมั่นเจริญนิพพานสมบัติ ด้วยสติและปัญญา เพื่อดับทุกข์โดยสิ้นเชิงเทิน ขอให้ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน รับรู้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจจากการฟังธรรมะ ขอให้จิตของเรานั้นตั้งมั่นอยู่ในกุศล ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหมดที่เราได้ร่วมสั่งสมกันในค่ำคืนนี้ จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราทุกคน เข้าถึงซึ่งความสุขสงบ และความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ พักกาย พักใจ และเปลี่ยนค่ำคืนนี้ ให้เป็นการตื่นรู้ด้วยปัญญา ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Budhaพุทธธรรมะก่อนนอน และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังธรรมะ ที่จะพาคุณสู่ความสงบที่แท้จริงในทุกค่ำคืนนะคะ สาธุ